จังหวัดปราจีนบุรี องค์การบริหารส่วนตำบล เร่งจับจระเข้ในบ่อคาดว่ามีมากกว่า 50 ตัว องค์การบริหารส่วนตำบลกบินส่งเจ้าหน้าที่เข้าจับจระเข้ในบ่อ หลังมีชาวบ้านพบลอยตัวอยู่ขอบบ่อมากกว่า 10 ตัว ขนาดความยาวของแต่ละตัวตั้งแต่ 50 เซนติเมตรถึง 1 เมตร หวั่นชาวบ้านได้รับอันตราย เบื้องต้นพอทราบที่มาที่ไปของจระเข้ทั้งหมดแล้ว จากกรณีมีผู้พบเห็นจระเข้ในบ่อน้ำขนาดใหญ่หมู่ที่ 6 ขององค์การบริหารส่วนตำบลกบินอำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรี แล้วนำมาโพสต์ลงในเฟซบุ๊กจนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ถึงที่มาที่ไปของจระเข้ทั้งหมดว่าเป็นจระเข้ธรรมชาติ อีกส่วนหนึ่งบอกว่ามีคนนำมาปล่อย ซึ่งเป็นการย้อนแย้งเป็นไปไม่ได้ที่จะมีจระเข้ธรรมชาติในบ่อน้ำที่เพิ่งขุดไม่นาน แต่เพื่อความปลอดภัยของชาวบ้านที่มาตกเบ็ดทอดแหหาปลาไม่ให้เกิดอันตราย ทางองค์การบริหารส่วนตำบลกบินจึงได้จัดส่งเจ้าหน้าที่ออกล่าจระเข้ทั้งหมดโดยการล่อเหยื่อตกเบ็ด ซึ่งที่ผ่านมา 2-3 วันนั้นสามารถจับจระเข้มาได้แล้วมากกว่า 15 ตัว นอกจากนี้ยังมีชาวบ้านที่มาตกได้อีก 6 ตัว รวมถึงขณะนี้มีจระเข้ที่จับได้แล้ว 21 ตัว คาดว่าน่าจะเป็นจำนวนแค่ครึ่งหนึ่งของจระเข้ทั้งหมดในบ่อ นายตัน อินแมน หนึ่งในทีมล่าจระเข้องค์การบริหารส่วนตำบลกบินเปิดเผยว่า หลังมีชาวบ้านมาพบจระเข้ขณะมาหาปลาในบ่อขนาดใหญ่ ขององค์การบริหารส่วนตำบลกบินที่ขุดไว้เพื่อเป็นแหล่งน้ำสำรอง จนมีการนำไปโพสต์ลงในเฟซบุ๊กเป็นข่าวแพร่กระจายทำให้องค์การบริหารส่วนตำบลทราบ และเกรงว่าชาวบ้านที่มาหาปลารวมถึงเด็กๆที่มาเล่นน้ำจะได้รับอันตรายจากจระเข้จึงได้จัดชุดล่าจระเข้ตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมา โดยได้จระเข้ทั้งหมด 7 ตัว บวกกับวันนี้อีก 8 ตัว รวมเป็น 15 ตัว นอกจากนี้แล้วยังมีชาวบ้านได้ไปอีก 6 ตัว รวมทั้งหมด 21 ตัว ซึ่งจากการเฝ้าดูยังมีจระเข้ขึ้นมาหายใจเป็นครั้งคราวอีก 2-3 ตัวทำให้คิดว่าน่าจะมีจระเข้เหลืออีกนับ 10 ตัว รวมๆแล้วน่าจะมากกว่า 50 ตัว ส่วนจะเป็นจระเข้มาจากไหนนั้น ไม่ขอยืนยัน แต่ที่แน่ๆไม่ใช่จระเข้ธรรมชาติ เพราะจากสภาพแล้วไม่น่าจะมีจระเข้ธรรมชาติได้ เพราะทั้งสภาพแวดล้อมและอาหาร ตอนนี้ก็เร่งจับไปไว้ที่องค์การบริหารส่วนตำบล ก่อนมอบให้ทางประมงรับไปดูแลต่อไป ขณะที่มีชาวบ้านบางคนไม่กล้าเปิดเผยชื่อ หรือให้สัมภาษณ์บอกว่า มีคนเห็นอดีตนักการเมืองท้องถิ่นคนหนึ่ง ที่มีอาชีพเลี้ยงจระเข้ใส่รถนำมาปล่อย
แจ้งมาครับ
ครับ
ชาวบ้านแจ้งมาเขา ก็ให้อำนาจลงมาจับ
ครับ แล้วได้ประสานเรื่องประมงเรื่องอะไรไหมฮะ
ตอนนี้ต้องถามทางผู้ใหญ่ครับ
แต่ต้องลงดำเนินการก่อนช่วงหน้า
ครับผม ล่วงหน้าก่อน
2 วันแล้ว
2 วันแล้ว
ได้ไปประมาณ20 กว่าตัว
20 กว่า
คาดว่าจะเหลืออีกสักกี่ตัวฮะ
ตอนนี้บอกไม่ถูกนะฮะ
คือเยอะมาก
ก็ ถ้าดูก่อนว่าสภาพตอนนี้ มันมีมากมีน้อยแต่มันก็ขึ้นเรื่อยๆ
ครับ ขึ้นเรื่อยๆอยู่
ครับ แต่ตอนนี้มันเริ่มจับยากแล้ว
มีชาวบ้านสงสัยแล้วว่าไอ้จระเข้พวกนี้
มี ชาวบ้านเขาจับไปก่อนล่วงหน้านั้น
อ๋อ
ก็หลายตัวเหมือนกันครับ
ครับคิดว่าเป็นจระเข้มาจากไหนฮะ
ไม่ทราบนะฮะ
ชาวบ้านบอกมีคนนำมาปล่อย
ก็น่าจะประเด็นหนึ่งครับแต่ตอนนี้ผมก็ยังไม่ทราบว่ามันมาจากไหน
อ๋อแต่แล้วธรรมชาติอย่างนี้ไม่มีแน่นอน
ไม่มีครับไม่มี
เป็นจระเข้ฟาร์มเนาะ
น่าจะใช่ครับ เพราะว่ามันอิดโรยมากเลยมันหิวคือ
เพราะมันอดอาหารอะไรเงี้ยแล้วก็เราไม่รู้เหตุผลว่าที่เขามาปล่อยด้วยปล่อยเพราะอะไร
ใช่ครับ ใช่ครับไม่รู้เหตุผลครับ เพราะบ่อตรงนี้มันก็เป็นบ่อที่ เราเอาไว้สูบน้ำ
ไม่ใช่
ใช้ครับ
ก่อนหน้านั้นเราขุดไม่มีนะ
ไม่มีครับไม่มี
อายุประมาณพอทราบไหมอายุสัก
2 เดือนครับประมาณ 2 เดือน
2 เดือนเองเหรอโอ้ยาวเม็ดเลยนะ
ยาวประมาณ80 ถึงเมตรหนึ่ง
ไปเลยเม็ดหนึ่งคือคละกันไป
คละกันไปมีใหญ่มีเล็ก
เลยไปเลยโอเค
เมื่อวานน้องน่าจะใหญ่พอสมควรเลย
News24 ธนปกรณ์วิสามามิตรภาพข่าว
ไม่ใหญ่นะครับ